ครูทองครับครูทอง
กำนัน บุญมีท่านเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลไพรพัฒนา ก็มาบอกมากล่าวต้อนรับแฟนมวยด้วยตัวท่านเองเหมือนกันว่าวันที่เก้า ไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับที่วอเทคโนหลวงปู่สวงบวกเกียรติเพชร
เก้าเมษายน
โดยเฉพาะเกียรติเพชรนี่กางเกงสีแดงนี่ถือว่าเป็นพระเอกเจ็ดสีคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีครับดาราจอ เจ็ดสีเลยทีเดียวสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่างคนนี้ครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มาซ้อมมาอยู่ในสังกัดของทีมงาน เสี่ยศักดิ์ชัยคำลอยเสี่ยก๊อฟบารมีเทวดาพร้อมทั้งท่านกำนันบุญมีเสียงคราม ยกแรกครับบีบบีบเกมเดินเลยครับทางด้านสิงห์ทอง จี้เข้าไป น้ำเงินนี่ บอกชื่อบอกที่อยู่เลยครับเสริงสางเพชรเสริงสาง มาจากโคราชนู่นแหละครับ ลูกหลานย่าโมมาไกลครับ ไม่แน่จริงไม่กล้ามาขึ้นปะทะกับสิงห์ทองแน่
โอ้โห คู่นี้หมื่นกับสี่พันครับอาจารย์บุญช่วยทวีธนวิไกรครับบุญช่วยนครนายก นำทีมตัดสินครับ
ไม่ห่างครับ ถูกคู่เลยฮะ
แดงก็ถือว่าอยู่ในสังกัดของ โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับส่วนน้ำเงินนี้ก็ในสายของศึกเพชรยินดีครับพี่แกะครับ
โอ้กลายเป็นคู่ดีครับต่างศึกต่างสาย แล้วมาเจอกันที่นี่ครับจะลงซุปเปอร์ไฟท์เวทีมวยชั่วคราวครับ โดยท่านดรช้างเมืองขู่ขันของเราครับ
เป็นผู้จุดประกายครับนำพี่น้องชาวบ้านฉลงนะครับรวมสมัครสมานสามัคคีเถลิงชัยซุปประตูนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุญทินแต้มงามนี่ท่าน วินัทพิมาไทยพร้อมด้วยอาจารย์บรรพตยาวโนภาสนะครับ
ขอบคุณท่านด้วยนะคะ
พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านทุกๆท่านนะครับ
เรามีการถ่ายทอดสดไปทางเพจครับ
ค่ะ
ไปทั่วประเทศแล้วก็อีกหลายประเทศครับที่ชมอยู่ณ
แจ้งข่าว
เวลานี้ครับ
แจ้งข่าวศรีสะเกษครับถือว่าเป็นเพจหลักของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพจของเราด้วยนะคะดูชมกับบรรยากาศตรงนี้รายการมหากุศลรายการใหญ่ขอบคุณท่านดรช้างอภิชาระยับศรี แล้วก็ขอบคุณผู้นำชุมชนของเราบ้านเจรงสะเดาใหญ่ด้วยนะคะ
นี่ครับ เซียนเดชเดชคุกขัน ทีมงานใหญ่จาก สำโรงตาเจนครับวันนี้มามาลุ้นมาเชียร์ครับทางฝั่งสิงห์ทอง น้ำเงิน ไม่ทราบว่าท่านนายกประจวบโดนใหญ่ท่านนายก เมืองไทยสุรพงษ์สุขุมนี่มาด้วยหรือเปล่าครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
พักก่อนค่ะสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อคู่ต่อไปเดอะสตาร์ชาติชายนะคะ
เดิน
ครับ
สตาร์กับชัดชัยครับ
ครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับเดอะสตาร์กับทัชชัยขึ้นมาเลยครับ
ครับพร้อมขึ้นมานั่งรอแล้วครับ
ผู้นี้
เกมต่อเนื่องแล้ว
ครับผมขึ้นมานั่งรอนะ
ไม่มีเบรกไม่มีขั้นแล้วครับ
ใช่ครับ เรามาติดตามเอกนี้มุมแดงสังเกตง่ายท่านผู้เกียรติครับ แทททูสักลายเต็มหลังนะฮะ ส่วนน้ำเงินดูง่ายครับไม่มีครับ เรามาดูการสักลายในสมัย อดีตมีสองอย่างครับยิงไม่ออกแทงไม่เข้า เวลายิงจะออกไปมันจะโดนลูกหลงครับให้เขาแทงเสร็จแล้วค่อยๆไปเคลียร์ครับ ยกต่อไปครับ
ครับโอ้โหผมผมคิดว่ายิงไม่เข้าแทงไม่ออก <laughs> เออ เอา ผ่านไปแล้วครับยกแรก แต่ว่าเป็นยกที่เปิดเกมเลยครับทางด้านสิงห์ทองนี่ฮะป้ายบอกยกที่สอง นี่ก็สาวกุยโลกไหมเหยี่ยวดำ
ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านครับ
อ๋อคนเดิม
เอา คนนี้น้องเปียครับไม่ใช่นะลูกสาวจะอยู่ทางโน้นครับ
อ้าวนึกนึกว่า
เออ
ท่านมีลูกสาวฝาแฝดสองคน
อ่า
โอ้ไม่แล้วครับผมอยู่ใกล้ชิดผมถามก่อนแล้วนะฮะ
เหยี่ยวดำก็เอาใจผู้ใหญ่อย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> เออ ผู้ใหญ่ก็มีลูกสาวสวย อ่ายกสองครับ พร้อมสับศอกโอ้โหหลอก ง้างกับตีนี่ของจริงแทงแล้วครับเข่าซ้ายเข่าแหลมๆด้วยฮะ ตีแบบหนักๆไม่มีเบา เอากด มันต้องได้จังหวะครับ ตีผิดเหลี่ยมผิดทรงเดี๋ยวโดนจังหวะสองหงายท้องได้เอาพร้อม โอ้แกใจเย็นครับ เน้นนะเน้นคำใหญ่ๆเอาแน่นอนครับเพชรเสริงสางสิงห์ทองพยายามคลุกเสียไปแล้วครับเพชรเสริงสางขาป้ายเข่าซ้ายหน้าท้องรับเลยครับป้ายคืนซ้ายอันนี้เขายัดไส้ครับยัดเข้าไปแบบไม่มีปัญญาบัญญังครับ
ดูเกมของเพชรเสริงสางนี่สเต็ปมาแล้วครับลูกแหลมๆครับเป็นเข่ากระทุกครับ หมื่นสี่ครับ
แม่
โอ้ เอาแล้วครับ ภาษา บ้านจะลงเลยนะปิ้งปิ้งแบบตรึงเลยแมวบางโผนหมอนะจุกงมาจุกงเชงตาซอกติดได้จุกงเชงหมออาทีบสิงห์ทองไปแล้วครับไปทางภาษาเขมรภาษาเอาไปแล้วครับนี่เขาขวาโอ้โห
อย่ายุบ อย่ายุบนะ
มาใจเย็นจริงๆครับเพชรเสริงสาง
อย่า อย่ายุบนะอย่ายุบนะ
เออ ยกแรกนี่เหมือนโอ้
อย่ายุบนะ
ย
ผมบอกแล้วไงอย่ายุบ
นี่ฮะโดนลูกสวนกลับ
อย่ายุบ
นี่แหละเขาบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าตีเพลินตี เอามา
อย่ายุบ
ดูดูอาวุธของทั้งคู่นะครับ
โอ้
ผู้บรรยายเชื่อว่านี่น่าจะต้องต้องถูกใจนะครับจบยกนี้ต้องมีเสียงปรบมือแน่นอนครับพี่แก
โอ้
แน่นอน
สิงห์ทองนี่ใช้วลีพี่แก่เลยฮะหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
ดูครับ ใช่
นี่ฮะ ตับนี่เป็นอวัยวะในร่างกายที่ใหญ่เหมือนกันครับแต่ว่าหัวใจนี่ใหญ่จริงๆโอ้
ยก
โอ้เซเลยฮะเซเลย
นับแล้วครับโอ้
อ้าวตั้งลำไม่ดีค่อยลุกตั้งลำให้ดีค่อยมีสติค่อยลุกไหวไหมไม่ไหว
ไม่ไหว โอ้โห
โอ
พี่น้องค้รับ
ศอกสั่งได้เลย
นี่แหละครับมันมวยกล้วยปิ้ง
โอ้โห
ไม่มีอะไรแน่นอน
มา ผมว่าคนนอนเนี่ยเจ็บกว่าคนได้รับการชูมือมั้งในคู่นี้ฮะโอ้โหโดนลูกนี้ศอกซ้ายศอกขวานี่ มันมึนครับ มันชาไปหมดเลยเอาชนะไปครับสิงห์ทองครับปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
วันที่เก้าเมษายนสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่างจะเจอกับไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ
อ่า
น่ากลัวจริงๆครับฟันศอกลูกนี้ สงครามยังไม่สงบอย่ารีบด่วนนับศพข้าศึกอะไรก็เกิดขึ้นได้หมด ขึ้นมานะครับมุมแดงครับขึ้นมานะครับชื่อน้องจอย
เป็นหน้าที่ของเดอะสตาร์ไอเสือดาวจะเจอกับชาติชายสนพุทธมณฑลนะคะ
โอเคครับ
ฟื้นแล้วครับ นักมวย
และหลังจากนั้นก็เป็นซิปหลุดธงชัยค่ะ
ครับผม
นี่คือโหมดคู่สำคัญนะคะ
ท่านผู้ชมครับ เรารอนักชกมุมแดงอยู่นะครับ นี่อดีตดาวดังทีวีสีเจ็ดด้วยคุณแกะ จำได้ดีครับมวยตัวนี้ ขึ้นมาอย่างลูกเอามาแล้วนี่ มวยนักชกมุมแดง อดีตดาวดังช่องเจ็ดสีครับปรบมือกับเดอะสตาร์ไอเสือ